สวัสดีครับ ผมนิวเคลียร์จาก PSP Channel ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวไอติมที่สามารถเย็นได้โดยที่ไม่ต้องแช่ช่องฟรีซครับ โอ้โห น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นเขารีวิวแล้ว เขาแบบกินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ ผมก็อยากมาลองกินบ้าง เราจะมาเริ่มจากการแกะเลยนะครับ แกะเลย เราจะต้องใช้ศิลปะ ขั้นสูงในการแกะ โอเค ก็ตามสภาพ ดูถุงก็รู้แล้ว <laughs> เราจะลองมาดมกลิ่นกันเลยครับ หอม ขนาดเป็นหวัดยังรู้เลยกลิ่นหอม ง่ายน้องไปโอ้ น้อง ทำไมน้องเป็นแบบนี้อ่ะ เสียใจ เสียใจ เสียใจน้อง โอเคนะครับ อุปกรณ์ของมันก็จะมี ตัว ไอศครีม แล้วก็ ไอซิ่ง เอ้ย ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ มันก็เหนียวอ่ะ เหนียวเหนียว จะเรียกว่าน้ำเชื่อมก็ไม่เชิงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เออช่างเลย ส่วนก็อันนี้ก็ไอซิ่งนะครับ แล้วก็ไม้ไอศครีม โอเคนะครับ อันดับแรกเราจะแกะมาไอศครีมออกมาเลย ไม้ไอศครีมเขาก็จะเอามา อุ๊ย <laughs> เอามาให้4อันนะครับ 4ไม้ แล้วเราก็จะเอาไม้ไอศครีมมาเสียบกับตัวไอศครีม แล้วก็ปั้นให้มันเป็นรูปร่างนะครับ ชึบ อันนี้เราจะปั้นให้เป็น รูปแบบนี้ แท้ๆแบบนี้นะครับ จิ้มให้ลึก ชุบ โอเค ได้แล้ว อันต่อไปเราจะเอาสีชมพูบ้าง เราจะปั้นเป็นรูปกระต่าย ก็ทำแบบนี้แล้วก็ทำเหมือนตะกี้เลย แต่แค่ทำเป็นแบบ โอเคแบบนี้ <laughs> ทำให้มันเป็นแบบขึ้นๆแบบนี้ แท้ๆกระต่าย นี่นะ กระต่าย มันก็ไม่เหมือนกระต่ายนะ มันเหมือนกระต่าย ไม่ใช่กระต่ายจะตาย ส่วนอันนี้จะปั้นเป็นรูปอะไรดี อยากลองชิมอ่ะขอลองชิมก่อน ก็อร่อยนะ โอเค อันนี้จะปั้นเป็นรูปอะไรดีตากล้องบอกหน่อย ว่าเป็นรูปอะไรฮะ อะไรนะ โอ้ย เอาเป็นวงกลมเลยดีกว่า แบบนี้นะครับ ฝีมือการปั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ
สวยมาก
ใช่ อย่าประชดสิตากล้องน้อยใจ ส่วนอันนี้เราจะทำเป็นรูปอะไรดี รูปหัวใจไหม โอเครูปหัวใจก็ได้ พูดเองเออเอง หัวใจ
เอาไว้ให้ใครอ่ะ
ไม่บอก หัวใจไม่เหมือนหรอก ต่อไปนะครับเราก็จะมีช่องแบบนี้ ช่องแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะ เอาน้ำเชื่อมมาใส่ก่อนเราจะต้องรีดไปแบบนี้นะครับไม่งั้นเหนียวเนอะเหนียวเนอะ ตัด แชะ ขอลองชิมหน่อย มันเป็นรสชาติแบบไหนก็ไม่รู้อะ จะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวอะ จะแบบ จะหวานก็ไม่แบบ ก็หวานนะ จะแบบ ช่างสุด เราจะเทเลยนะครับเทเลย ชุย เหนียวเลย กิน
มันน่าอร่อยเลย
ตอนนี้เริ่มรู้สึกขมแล้ว
ยังไม่เสร็จ
อันนี้นะครับก็จะเป็นไอซิ่ง ก็ตัดเลย ปิง แล้วเราก็จะเทนะครับ โอเค ชิมเหมือนเดิม มันเย็น เย็น มันเย็นนะ โอเคเราจะมาลองชิมกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาจิ้มน้ำเชื่อมก่อน อุ้ย อู้ แล้วเราก็จะมาจิ้มไอซี่ จะมาลองจิ้มกันเลย มันเย็นอ่ะ
ว้าว
เย็นอ่ะ เย็น ชอบไอซิ่งอ่ะอร่อยเย็นดี เหมาะกับหน้าหนาวของประเทศไทยสุดๆ นี่คือหน้าหนาวของประเทศไทยใส่เอฟเฟกต์ โอเค แล้วก็จะมาบอกรสชาตินะครับ รสชาติไอตัวนี้มันก็จะแบบเม็ดเล็กๆแบบเวลากัดไปก็จะกรุบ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 
ว้าว
แล้วไอผงอันนี้นะครับ เวลาเราเอาเข้าไปในปากครับมันก็จะเย็นชื่นใจเลยครับ ส่วนน้ำอันนี้นะครับที่เหมือนน้ำเชื่อมก็แบบน่าจะเป็นน้ำเชื่อมนั่นแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย